นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธนิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรมแต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงสแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต,ต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดีหลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณ,ณประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่นชาดก500ชาดมัดฉัชาดความลุ่มหลงคือตัวนำไปสู่ความตาย ในยุคพุทธกาลพระอารามเชตวันนั้นมีความสำคัญมากด้วยเป็นพระวิหารอันพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ทั้งหลายอยู่จำพรรษาตลอดฤดูการก่อนออกเผยแผ่พระธรรมคำสอนอีกครั้งในปลายฤดูฝนของทุกปีมหาชนชาวชมพูทวีทุกวันนะใช้โอกาสนี้เดินทางเข้ามาฟังพระธรรมเทศนา แล้วนำประโยชน์ที่ได้ไปแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตอยู่เป็นนิจสินในการแสดงพระธรรม,มเทศนาคราวหนึ่งพระพุทธองค์ทรงมีพุทธโอวาทไพราะจับใจชาวสาวัตถีและเมืองใกล้ไๆต่างทราบซึ้งในรถพระธรรมนั้นโดยเฉพาะมานบหนุ่มผู้หนึ่ง บังเกิดความศรัทธาเลื่อมใสยอย่างสูงตั้งใจจะขออุปสมบทในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกลา้าอืมช่างเป็นจริงดั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้โอวาดไว้โดยแท้ความสุขทางธรรมช่างเป็นความสุขที่สงบดีแท้นี่แหละความสุขที่เราต้องการคงจะดีหากเราได้อุปสมบทและได้ประพฤติธรรมในพระอารามาแต่น้องหญิงจะยอมหรือเปล่าก็ไม่รู้ มานพหนุ่มได้เอ่ยปากขออนุญาตต่อภรรยาอยู่หลายครั้งแต่ก็โดนบ่ายเบี่ยงอยู่ร่ำไปน้องหญิงจ๊ะเจ้าจะว่ายังไงถ้าพี่จะขอลาเจ้าไปอุปสมบทแหมพี่อย่าเพิ่งพูดตอนนี้เลยทำงานมานเหนื่อยไปพักก่อนเถอะจ้าหญิงผู้เป็นภรรยาไม่ต้องการให้มานพหนุ่มผู้เป็นสามีออกบวชจึงบ่ายเบียงเช่นนี้อยู่ทุกครั้งแต่ในที่สุด เธอก็เหนี่ยวรังสามีไว้ไม่ได้อีกต่อไปน้องหญิงจ้าเรื่องที่พี่จะลาเจ้าไปอุปสมบทพี่ดูสิค่าซื้อผลไม้มาจากตลาดน่ากินน่ากินเจ้าอย่าแช์เชือออีกเลยไม่ว่าจะยังไงพี่ก็ต้องออกบวชเจ้าอย่ารังไว้อีกเลยเมื่อรังไว้ไม่ไหวเธอจึงจำยอมอนุญาตให้บวชแม้จะไม่เต็มใจก็ตาม เอาเถอถึงจะบวชพี่ก็จะหนีฉันไม่พ้นหรอกใครดูสิให้รู้ไปว่าจะบวชได้สักกี่พรรษาไม่นานต่อมาชายหนุ่มก็ได้บวชเป็นพระภิกษุและจำพรรษาอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารและปฏิบัติพระธรรมวินัยเป็นอันดีส่วนหญิงผู้เป็นภระระยา กลับไม่ได้อนุโมทนาด้วยนางยังแวะเวียนมาหานำอาหารที่ท่านเคยชอบมาถวายซ้ำยังแต่งกายงดงามหวังก่อกวนกิเลสของภิกษุหนุ่มดูสิว่าวันนี้จะอดใจไหวไหมอุตสาหล่วงทุนขัดผิวทาขมิ้นมาผมน้ำอบมาทั้งตัว <laughs> อีกทั้งเมื่อได้เจอกัน ทุกครั้งเธอก็จะนำเรื่องทางโลกมาโน้มน้าวจิตใจพระภิกษุหนุ่มเสมอไม่เคยเวน้นหลวงพี่คะตอนกลางคืนน่ะบ้านเราน่ากลัวมากเลยเดี๋ยวนี้นะมีใครก็ไม่รู้ดํอมอมมองๆอยู่ข้างบ้านน้องนอนไม่เคยหลับแม้สักคืนเลยถ้ามีหลวงพี่อยู่กับน้องเหมือนเคยอะ่ะก็คงดีนะนานวันเข้าพระภิกษุหนุ่มก็เริ่มรุนเร เหมือนคำโบราณทันว่าอันเสาหินแปดศอกตอกเป็นหลักไปมาผลักบ่อยเข้าเสายังไหวลวงพี่มาอยู่กับน้องเหมือนเคยนะโธ่เอ๋ยโยมศีกานี่อาตมาทำความลำบากให้เธอหรือเปล่าความทุกข์ความกระวนกระวายใจก็กลายเป็นความห่วงหาอาไลัยากแก่การกำจัดออกไปได้ บวชแล้วยายยังหาความสุขไม่ได้อีกเนาะความอาลัยอาวร์ทับถมทุกวันจนภิกษุหนุ่มหมดกําลังใจจะครองเพศบรรพชิตเห็นทีเราต้องสึกกลับไปใช้ชีวิตกับภรรยาอีกแน่แน่โธ่เอ้ยกำแท้ๆความทุกข์แห่งภิกษุนั้นได้ปรากฏในขายพระยานของพระพุทธเจ้าทรงมีพระเมตตาและพระกรุณาที่คุณ ปรารถนาจะเตือนสติภิกษุนั้นมิให้โหนกลับไปเวียนว่ายในกองทุ์อีกพระพุทธองค์จึงทรงระลึกชาติแต่หนหลังของภิกษุผู้นี้ด้วยบุพเพนิวาสานุสติญานดูก่อนภิกษุไม่ใช่แต่เดี๋ยวนี้ที่หญิงผู้นี้จะนำความวุ่นวายให้แก่เธอแม้เมื่อชาติก่อนโน้นเธอก็เกือบจะตายเพราะหญิงคนนี้มาแล้ว เพราะดีที่เราช่วยเธอไว้ได้ภิกษุผู้มีทุกข์กราบอาราธนาให้พระพุทธองค์ทรงแสดงเรื่องในอดีตชาติของตนให้ฟังพระองค์ได้ทรงตรัสมัชชาดกไว้ดังนี้อดีตการครั้งนั้นพระเจ้าพรมทัตครองกรุงพาราณสีน้ำท่าข้าวปลาอุดมสมบูรณ์ดี ชาวเมืองต่างอยู่กันเป็นสุขทั่วหน้าณคุ้งน้ำหน้าเมืองมีปลาหนุ่มตัวหนึ่งเกิดติดใจรักใคร่นางปลาสาวจึงไหว้วนอยู่ไม่หา่างน้องปลาแสนสวยว่ายอยู่ตัวเดียวเงาไหมจ๊ะให้พี่วหายเป็นเพื่อนนะแหม่ฉันขยันมาตื้จริงๆนะก็พี่จริงใจต่น้องนี่จ๊ะถึงได้ขยันแวะวนมาหา เชื่อหรอกวันนั้นก็เห็นไปแวะวนกับปลาอีกตัวหนึ่งอะไรที่ไหนกันไม่มีหรอกพี่จริงใจกับน้องคนเดียวเฮ้ยตัวเดียวและแล้วก็ถึงข่าวเคราะ์ร้ายมีชาวบ้านคนหนึ่งพายเรือมาทอดแหลงนัณบริเวณปลาสองตัวนี้พอดีเพียงในปลาอ้วนๆอวบๆติดมาสักตัวเถอะ ปากแหลแผ่กว้างแล้วจมลงยังท้องน้ํำอย่างรวดเร็วถ้าพี่รักน้องจริงก็ต้องว่ายตามมาให้ทันนะได้อยู่แล้วจ้าพี่นักว่ายน้ําตัวยงแล้วนะดูหุ่นซะก่อนนี่ปลาตัวเมียว่ายออกไปก่อนอย่างรวดเร็วปลาตัวผูด้ด้วยความประมาทมวัวแต่เกี่ยวนางปลาจนไม่ทันได้ระวังตัวจึงโชคร้ายติดแผล ดิ้นออกไปไม่ได้โอ้ย,อยตายแล้วติดหาน้องปลาที่รักช่วยพี่ด้วยไม่กี่อึดใจต่อมาชายผู้นั้นก็ดึงแหขึ้นมาพ้นจากขอบน้ำว,ว้าวปลาตัวใหญ่ดีแท้มามามาเป็นอาหารของพ่อะเธอเอ๊ใหญ่ๆอย่างนี้เอาไปต้มยำดีกว่าอืมหรือว่าทอดล่าน้ำปลาดีสามรสก็อร่อยไปไปคอยพ่อก่อนนะจ๊ะ ขอเอาเพื่อนแกไปอีกสักสองสาตัวก่อนชายผู้จับปลาโยนเจ้าปลาตัวผู้ไว้บนพื้นดินปลาเจ้าชูดิ้นทุรนทุรายอยู่บนพื้นด้วยความกระวนกระวายใจโทษโทษทโทษเราหายมาอย่างนี้น้องปลาแสนสวยจะเข้าใจผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เกิดเข้าใจผิดคิดว่าเราไปติดพันสาวตัวอื่นๆคงกรเราแย่แน่เลยโทษอน,นิจจา ปลาใหญ่คร่ำครวญถึงแต่นางปลาสาวมิได้รู้สึกกลัวความตายที่อยู่ตรงหน้าสักนิดน้องปลาแสนสวยของพี่เธออย่าเข้าใจพี่ผิดเลยนะโธ่ทำยังไงเธอถึงจะรู้นะว่าเราติดแหอยู่อ่ะไม่ได้นอกใจเธอเลยสักนิดน้องปลาเอ๋ยพี่ทุกข์ใจเหลือเกินถึงจะถูกฆ่าเอาไปต้มยำทำแกงก็ยังไม่ทุกข์ใจเท่ากับที่คิดถึงเธอเลยขณะเดียวกันนั้นเอง รามปุโรหิตผู้หนึ่งของพระเจ้ากรมทัตออกมายังท่าน้ำบริเวณนั้นพอดีท่านผู้นี้มีวิชารู้ภาษาสัตว์ทั้งหลายเมื่อได้ยินเสียงปลาคร่ำครวญก็เวทนานักเฮ้อเสียงปลาตัวนี้ช่างเต็มด้วยความทุกข์ใจยิ่งนักถ้าเราปล่อยให้มันตายไปในขณะที่กำลังมีจิตใจเ <l ain> ร่าร้อนอยู่ด้วยกามราคะเช่นนี้มันต้องไปเกิดในในรกอย่างแน่นอน เราควรเป็นที่พึ่งของปลาตัวนี้ให้มันได้ผลทุกคิดได้ดังนั้นปุโรหิตของพารานสีก็ประกอบบารมีทานทำการไถ่ชีวิตปลาจากชายผู้นั้นขอปลาตัวใหญ่นี้ให้เราเถิดท่านมันยังไม่ควรตายในเวลานี้โอ้ได้สิท่านข้าได้ร่วมทรรกุศลกับปุโรหิตเลยนี่เอาสิท่านเอาปลานี้ไปปุโรหิต นำปลาตัวนั้นตรงไปยังท่าน้ำพลางอบรมสั่งสอนจามวยนะเจ้าต้องมันสำรวมระวังอย่าปล่อยให้กิเลสเข้าครอบงำหลงติดอยู่ในกามร,ราคะอีกเลยนะมิฉะนั้นเจ้านั่นแหละที่จะต้องทนทุก์แต่เพียงผู้เดียวช่างสินใจทะท่าข้าจะเชื่อฟังท่านเอาละ เจ้ากลับไปบ้านเจ้าซะนี่ถ้าหากข้าไม่บังเอิญมาพบเจ้าก็คงตายไปแล้วข้าขอขอบพระคุณท่านมากโพการกิเลสแท้ๆทำไม้ข้าเกือบต้องตายเจ้าปลาเอ๋ยเป็นเพราะความรักใคร่ติดพันนางปลานั่นทีเดียวที่นำความพินาศมาให้กรรมแท้ๆพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสมัชชาดกจบแล้วทรงแสดงอริยสัจสี่โดยไยะต่างๆอย่างละเอียดลึกซึ้งภิกษุที่มีอดีตชาติเป็นปลาฟังพระธรรมเทศนาแล้วก็สามารถทำใจให้หยุดนิ่งปลดความทุกข์กังวลทั้งป่วนลงสำเร็จเป็นพระโสดาบันณที่นั้นเองในสมัยพุทธกาลนางปลากำเนิดเป็นภรรยาสาว ปลาใหญ่กำเนิดเป็นภิกษุผู้อยากลาศึกรูปนี้พรามปุโรหิตเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจา้าณมังสีตังณนะมังอุนหังณนะมังชาลัสมิพาทนังยันจะมังมัญญะเตมัดฉีดอันยังโสรติยาขะโตความเย็นความร้อน และการติดอยู่ในแห är, ไม่ได้เบียดเบียนให้ได้รับทุกข์เลยแต่ข้อที่นางปลาสำคัญว่าเราไปหลงนางปลาตัวอื่นนั่นแหละเบียดเบียนให้ได้รับทุกข์